ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์กันแล้ว นะครับก็ซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะฮะ
ซึ่งจะมาต่อสู้กับทางด้านงูเห่านะคะ งูเห่าไทยชนิดนี้นะคะไม่พ่นน้ำพิษนะคะไม่เหมือนงูเห่าอีสาน นี่ค่ะโฉมหน้าของคู่ต่อสู้ของน้องเบสชัยในวันนี้ อาหารของงูเห่านะคะจะกินทางด้านคางคกเป็นอาหารนะคะจะไม่กินงูด้วยกันเป็นอาหาร นี่เบสชัยหลอกล่อไปมาโยกซ้ายโยกขวาชกมาเฉือดไปที่หัวเข่านิดเดียวเบสชัยจ้อง ใช้หัวเข่า หลอกล่อไม่สำเร็จใช้หน้าหลอกล่อไปมาโยกซ้ายโยกขวาตบไปที่ลำคอ ใช้หัวเข่าหลอกล่ออีกครั้งหนึ่งโยกซ้ายโยกชกมาอีกนี่เฉียดไปที่หัวเข่า งูทุกตัวนะคะที่เรานำมาโชว์มาแสดงในวันนี้ยังมีเขี้ยวมีพิษกันอยู่เลยนะคะ เบสชัยหลอกล่ออีกครั้งหนึ่งชกมาอีกโดนไหมเฉียดไปที่หัวเข่าชกมาอีกระวังมือเบสชัยหลอกล่ออีกครั้งหนึ่งโยกซ้ายโยกขวา ไอเห่ายกหัวขึ้นสูงชกมาอีกนี่เฉียดไปที่มือ โยกซ้ายโยกขวา ไอเห่าแอนหัวขึ้นสูงชกมา โยกซ้ายโยกขวาหลอกล่ออีกครั้งหนึ่งไอเห่าแอนหัวขึ้นสูงยังไม่ชก จ้องจ้อง ตบไปที่กลางหลังอีกครั้งหนึ่งชกมาอีกครั้งหนึ่งโยกซ้ายโยกขวา ไอเห่าแพ้แม่เบี้ยสูง ยังไม่ชกเบสชัยชกมาอีกนี่เฉียดไปที่หัวเข่า เบสชัยจ้องอีกใช้หัวเข่าหลอกล่อไปมาโยกซ้ายโยกขวาไอเห่าทำท่าจะชกอีกครั้งหนึ่ง ชกมาอีกนี่เบสชัยจ้องตบไปที่กลางหลังอีกครั้งหนึ่ง โยกซ้ายโยกขวา ไอเห่าจะชกไหมตบไปที่หางอีกครั้ง โยกซ้ายโยกขวาหลอกล่ออีกไอเห่ายังไม่ชกจ้องจ้อง เบสชัยทำไงต่อตบไปอีก เบสชัยหลอกล่ออีกครั้งหนึ่งนี่จะจูบให้ชมแล้วนะคะนักท่องเที่ยวเบสชัยจะทำได้ไหมในรอบนี้ ต้องใช้สมาธิให้มากนะคะในการโชว์แสดงเพราะงูทุกตัวของเรายังมีเขี้ยวมีพิษนี่จูบลงไปแล้วเบสชัยใช้หัวเข่าหลอกล่ออีกครั้งหนึ่งชกมาอีกเฉียดไปที่หัวเข่า โยกซ้ายโยกขวาอีกครั้งหนึ่งเบสชัยจ้องจ้องไอ้เห่าก็จ้อง ชกมาอีก พอค่ะหมดยกนะคะการโชว์การแสดงของเราจะไม่โชว์นานนะคะเพราะจะเป็นการของนั่นคืออรสาจอมมันยางูชนิดนี้ไม่มีพิษนะคะแต่สามารถกระโดดได้ถึงสามเมตรกันเลยงูชนิดนี้ก็จะกินทางด้านเขียดเป็นอาหารและไข่ นี่ค่ะกระโดดได้ถึงสามเมตรกันเลยจะพบมากทั่วทุกภาค โยกซ้ายโยกขวาเบสชายจ้องจ้องลากหางมากลางเวทีชกมาอีกเฉียดไปที่หัวเขาตบไปที่กลางหลังอีกครั้งหนึ่งเบสชายชกมาอีกเฉียดไป ลากหางมากลางชกมาอีกเฉียดไปที่หัวไหล่ชกมาอีกเฉียดไปที่หูจ้องเบสชัยเอาละสาอ้าปากกว้าง ทำไงต่อ เบสชัยหลอกล่อไปข้างหลังลากหางมากลางเวทีตบไปที่กลางหลังเบาๆชกมาอีกนี่เฉียดไปที่หัวเขาตบไปที่กลางหลังอีก เดินมาข้างหลังลากหางมากลางเวทีตบไปที่กลางชกมาอีกนี่ระวังไข่หายเพราะงูชนิดนี้ก็ชอบกินไข่เหมือนกัน เบสชัยตบไปที่กลางหลังอีกครั้งหนึ่งโยกซ้ายโยกขวาตบไปที่หัว ไออรสาอาปากกว้าง ตับไปที่หางเบสชัยตบไปที่นี่ค่ะโฉมหน้าของงูจงอางนะคะจะสังเกตได้ง่ายๆว่า จะแตกต่างกับงูเห่าที่ลำตัวและความยาวความใหญ่กันเลยนะคะนี่ค่ะคือลักษณะของงูจงอาง ค่ะงูจงอางในประเทศไทยนะคะก็จะมีถึงสามสายพันธุ์ด้วยกันนะคะสายพันธุ์ที่หนึ่งก็คืองูจงอางไฟนะคะจะมีลักษณะลำตัวสีเหลืองพบมากทางภาคใต้จงอางที่สองคือจงอางดงจะมีลักษณะลำตัวสีดำจงอางที่สามก็คือจงอางทำทานนี่ค่ะคือลักษณะของจงอางทำทานนะคะ นี่ค่ะแต่ปริมาณน้ำพิษนั้นเท่ากันหมดนี่ค่ะคู่ต่อสู้ของสุขสันต์ใช้มือหลอกล่อไปมาโยกซ้ายโยกขวาจอกชกมาอีกเฉียดไปที่ใบหู ค่ะงูจงอางนะคะก็จะกินงูด้วยกันเป็นอาหารนะคะงูเล็กทุกชนิดเลยจะกินแม้กระทั่งลูกของตัวเองนะคะ สุขสันต์ลากหางมากลางเวทีครั้งหนึ่งตบไปที่กลางหลังโฉกมาเฉือดไปที่หัว โยกซ้ายโยกขวาจ้องไอ้จงอางแอนตัวขึ้นสูงโฉกมาอีกเฉือดไปที่ใบหู สุขสันต์ชายหน้าจ้องจ้องโยกซ้ายโยกขวา ยังไม่ชก จ้อง ไอ้จงอางยกหัวขึ้นสูง ยังไม่ชก ยังตบไปที่ลำคออีกครั้งหนึ่ง อ้าปากกว้างชกมาอีกเฉียดไปที่หู สุขสันต์เดินเข้าไปข้างหน้าตบมือหลอกล่อโยกซ้ายโยกขวา นี่จะอ้าปากอมให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันแล้วนะคะในรอบนี้จะทำได้ไหมสุขสันต์ระวังด้วยนะคะเพราะนักชกคนนี้เคยพลาดท่าเสียทีมาแล้วสองครั้งนะคะโดนกับที่ริมฝีปากเกือบเอาชีวิตไม่รอดโดกจะชกมาอีกนี่เฉือนไปที่หู ใช้หัวเข่าหลอกล่ออีกครั้งหนึ่งเจ้าจงอางกำลังโมโห ลากหางมากลางไปเทอีกครั้งหนึ่งเอาไปที่ลำคอ ลากหางมา สุขสันต์ทำไงต่อตกไปที่กลางหลังอีกครั้งหนึ่งโยกซ้ายโยกขวายังไม่สู้ชกมาอีกนี่โยกซ้ายโยกขวาใช้หัวเข่าหลอกล่ออีกครั้งหนึ่ง ใช้มือหลอกล่อไม่สำเร็จสุขสันต์จะจูบได้ไหมในรอบนี้ จูบลงไปแล้วนะคะนี่ก็คือท่าอันตรายเหมือนกันนะคะ นักชกนักแสดงต้องใช้ความฝึกฝนมาเป็นอย่างดีกันเลยนะคะถึงจะสามารถกล้าเล่นกับงูที่มีพิษได้ต่อไปกลางหลังชกมาอีกเฉียดไปที่ขาสุขสันต์ ต่อไปที่กลางหลังอีกครั้งหนึ่งเจ้าจงอางกำลังโมโห ต่อไปที่หาง โยกซ้ายโยกขวาจ้องจ้องยังไม่ชก โยกซ้ายโยกขวาหลอกล่อไปมา ค่ะในช่วงเดือนมีนากับเมษานะคะคือช่วง ช่วงงูผสมไข่นะคะ งูของเราจะทำการออกไข่ในช่วงเมษาไข่ของเขานั้นก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ฟองนะคะ ก็เหมือนไข่เป็ดไข่ไก่ละค่ะ แต่ถ้าออกมาเป็นตัวแล้วนะคะเราจะแยกออกจากกันนะคะแม่ลูกเพราะว่าแม่ของเขานั้นจะกินลูกนะคะเราจึงทำการแยกออกจากกันระวังด้วย พอค่ะ ค่ะงูทุกตัวของเรานำมาโชว์ในวันนี้นะคะยังมีเขี้ยวมีพิษกันอยู่นะคะ